สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับ เป็นแบรนด์ของ Ryobi นะครับ Ryobi รุ่น Alert SS 500นะครับก็สภาพ สวยเลยครับยังใหม่ครับ ก็เป็น วัสดุน่าจะเป็นคาร์บอนทั้งตัวครับ spool ก็เป็นคาร์บอนนะ ก็น้ำหนักเบาดีครับ ผลิต Japan นะครับ เห็นไหม นี่ครับปั๊ม Japan ชัดเจน ก็ ยังใหม่ยังสวยครับ ก็หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวนะ เดินหน้าถอยหลัง มีอะไรให้เล่นบ้าง ตัวนี้ ที่เหน็บสาย หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้ครับ ก็หมุนลื่นเลยนะ งั้นกลับทำงานปกตินะครับ มีสวิตช์หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สายจะพันละ ตัวนี้เป็น free spool ครับ free spool ก็ลื่นดีครับ ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนระบบเบรก เบรกก็น่าจะแน่นครับ แน่นครับ แน่นอยู่แน่นอนครับ พอดูสภาพโดยรวมมันยังดูใหม่ครับเจ้าของเดิมน่าจะไม่ค่อยได้ใช้เลย นะดูหัวแกะสายครับ หัวแกะสายหมุนลื่นไม่สะดุดนะครับ ก็ขนาดก็เดี๋ยวผมวัดให้ดูครับ ก็ประมาณนี้ ความกว้างของกระบอก ก็ประมาณนี้ครับ สปูนก็กว้างประมาณนี้ครับ ประมาณ2 นิ้ว ก็ตัวนี้ใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจนะครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ ก็สนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับเข้าไปดูในเพจเลยครับในเพจมีลงขายทุกวันครับวันละ 15-30 ตัวนะ ใครสนใจตัวไหนก็ทักแชทสอบถามได้ครับ